Yeah. Yeah. Yeah.
เชียร์หน่อยครับผม Cheers
สวัสดีจ้า MaebanCY ปรัสนะคะค่ะ วันนี้นะคะพอดีมีน้องคนไทยค่ะเขาชวนไปเมืองนิโคเซียค่ะ ก็คือบอกว่าโอ้เดี๋ยวไปฉลองวันคริสต์มาสกันนะคะค่ะ ก็คือครอบครัวตัวเองเนี่ยค่ะ ก็ทานกันวันที่ 24 นะคะ ถามสามีแล้วบอกวันที่ 25 นี้จะจัดกันไหมที่บ้านเรา เขาบอกว่าไม่ต้องค่ะค่ะ ก็เลย วันที่ 25 ค่ะ ตัวเองก็เลยว่างค่ะค่ะ ก็เลยไปเมืองนิโคเซียนะคะค่ะ โอเคก็คือเดี๋ยวจะไปเจอน้องเชฟคนไทยนะคะค่ะก็คือ เชฟคนไทยที่อยู่นิโคเซียนะคะเขาจะอยู่ร้านฮอกไกโดนะคะค่ะก็คือว่าเพื่อนคนไทยคนไหนที่มาเที่ยวไซปรัสนะคะค่ะถ้าอยากจะไปทานอาหารญี่ปุ่นนะคะเข้าไปที่ร้านฮอกไกโดได้เลยนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
I want to see.
สวัสดีครับ
Wait.
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ค่ะค่ะเป็นน้องๆเชฟนะคะมาจากเมืองไทยค่ะ เทศกาลคริสต์มาสหรือวันที่ 25 นะคะที่ประเทศไซปรัสนี่คนไซปรัสนะคะเขาจะทานอาหารเที่ยงกับครอบครัวโดยมีอาหารปิ้งย่างค่ะปิ้งเนื้อหมูเนื้อแกะกันนะคะทานด้วยกันค่ะแต่วันนี้แม่บ้านไซปรัสโชคดีมากเลยนะคะค่ะก็คือที่บ้านไม่ได้จัดนะคะค่ะก็คือของเราเนี่ย มาอยู่ไซปรัสนี่ก็คือไม่มีครอบครัวนะคะมี3คนพ่อแม่ลูกสามีก็เลยบอกว่ากินวันที่ 24 ก็แล้วกันนะค่ะก็คือวันที่ 25 เนี่ยเราก็ว่างค่ะก็เลยเนี่ยค่ะได้มานั่งทานอาหารกับน้องเชฟคนไทยนะคะที่เข้ามาทำงานที่นี่ค่ะก็คือเข้ามาทำงานร้านอาหารนะคะอยู่ที่เมืองนิโคเซียค่ะก็คือเชฟไทยที่นี่นะคะค่ะก็มีอยู่หลายที่เลยนะคะมีอยู่ทางเมืองพาราลิมนีอายันนาบาลิมาโซลหลายเมืองค่ะค่ะก็คือแต่วันนี้เรามาที่นิโคเซียกันค่ะเนี่ยค่ะอาหารเยอะมากเลยค่ะน้องเชฟเขาเป็นคนทำนะคะมีสุกี้ให้เรากินด้วยค่ะก็คืออาหารนะคะฝีมือเชฟเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะอาหารฝีมือเชฟค่ะวันนี้ทำเยอะมากเลยนะคะแล้วอาหารก็อร่อยเนาะคนไทยค่ะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขนั่งดื่มกินกันคุยกันสนุกสนานมากเลยนะคะ
ชูหนึ่งสองสาม เย้สิ
เย้
เนี่ย
โอเคโอเค ได้แล้วโอเค
กัน
พี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปแล้วก็ พี่จ๋าน้องเลยนะ
น้องจ๋าพี่จ๋า
โอเคถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาในบ้านเนี่ย
ค่ะนี่ค่ะมาหาเชฟนะคะที่นิโคเซียค่ะดูนะคะเนี่ยของเลยค่ะของกลับบ้านค่ะเป็นอาหาร
อุ๊ย พี่ พี่พักพี่ใส่
แล้วเราก็หล่อซะด้วยสิ แล้วเราก็ว้าหมดเลยนะฮะ
มานี่มานี่นี่ก่อนนี่ก่อน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่อง MaebanCY ด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศวันคริสต์มาสของพวกเราสนุกสนานมากเลยนะคะค่ะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความสุขสดชื่นค่ะเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้า อากาศหนาวแล้วนะคะค่ะดูแลสุขภาพกันด้วย ขอบคุณมากค่ะ